กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิวันที่หกธันวาคมสองห้าหกวันที่หกมกราคมสองห้าหกแปดครั้งที่สี่ เฟซบุ๊ก หนุ่มน้อยคำภีร์รหัสเพียรห้าสองสี่หนึ่งวันนี้วันที่หกมกราคมสองห้าหกแปดเป็นครั้งที่สี่ที่ข้าพเจ้านายบุญนำมนตรีวงศ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สมันตาจักกวาเรสุอัตคัจฉันอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคทังสักเคกเมจรูเปคิริสิรคเตจันตริเควิมาเนทีเปรเถจคาเมตะรุวะคณะหาเนเคหะวัตุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชลาธาราวิสเมยะขาคันทัพพนาคาสันติตาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโบเมสุนันตุธัมมัสสวนกโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนกโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนกโรอยัมปทันตาบทที่สองอิมินาสการเรนะพุทธังอหิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอหิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอหิปูชยามะบทที่สามอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิบทที่สี่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่หกนัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหนตุสัพพทาบทที่เจ็ดอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติบทที่แปดสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังวิทิตโพวิญญูหิติบทที่เก้าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสจุคานิอัฏฐปุริสบุคละเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชรีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติบทที่สิบ ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมาภุมมานิวาวา ยานิวา อันตริเขสเพวะภูตา สุมนาภวันตุ อโทปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตา นิสาเมธะสัพเพเมตังกโรธะ มานุสิตามนุสิยาปชายะเทวจโรจรัตโตจะหารัตติเยภลิงตัสมาหิเนรขะ ทะอัปปมัตตา ยังกิจจีวิตัง อิทะวาหุระวาสักเคสุวายังตระนังปณิตัง นะ โนสมัง อัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทธังรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตโหนตุ ขยัง ขยังวิราทังขยังวิราคัง อมตังปณิตังยะ ทัชชาคะ ยัชชะ ยัทัชชะคาสักยสักยมุนีมหาหิโตเน มหาหิโตนะเตนะธัมเมนะสัต สมัตถิกิจจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสโธ ปริวัตยนีสุจิงส สมาธิมานันตริกัญญ มาหุ สมสมาธินาเตนะสมานะ วิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยปุคละอัฏฐสตังปสัตตาปสัทธา จัตตาริเอเตนิยุคานิ โหนติเตทักขิเนยา สุขัตตัสสะสาวกาเอเต สุทินนานิมหพลานิอิทัมปิเสสังรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยสัก เยสุปยุตตามนัสสา ทัพเหนะนิกามิโนโคตมะ สาสนิมสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิขยะรัฏฐามุ มุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยะทิน ทขีโลปะทัง ปัทวิงสีโตยาสิ ปัสวิงสีโตสิยาจตุพิวาเตพิอสัมปกัมปิโยตถูปมัง สุปริสัง วาทามิโยอริย สัจจานิอเวจจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เย อริยสัจจานิ ภิวา วิภาวยันติ คัมภีปรัตปันคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกิจจาปิเตโหนติ ภุสัมปมัตตานะ เตภวัง อัฏฐมหะอัฏฐมมาทิยันติ อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ สหาวัสสะทัสสนะสัมปทายะ ตสัตตยัสสุธัมมา ทิ ชหิตาภวันติสักกาย ทิฏฐิ วิกิจิ ชิตัญจะสีลัพพตังวาปิ ยะทันถิ กิจจิ จตุหปาเยหิวิ วิปปมุตโตชะ จาพิธานานิ อัฏฐโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุกิจจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนะวาจายุทะ เจตสาวาอะทัพโพโสตัสสะ ปกิจ ชะทายะอ ภัพพตาทิฏฐปสันสวัตถุ วุตตา อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ วนะปะคุมเพยถาพุสสิ ตักเคคิมมหานามาเส ปทะมัสมิงคิมเหปทูปปะมังธัมมวรังอเทสยินิพพานคามิปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเท รัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุวโรวรัญญู วรโทวราหโร อนุตตโรธัมมวรัง เอเทสยิอิทัมปิพุทธังพุทเท รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีนังปุรานังนะวังนัตติสัมภวัง วิรัตตจิตตา ยะติเกภวัสมิง เตขีนาพีชาอวิรุฬหิฉันทานิพพันติธีรา ยถายัมปิปฏิโภ อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยานีนะภูตานิสมาคตานิภุมมานิ วายานิวาอัตตลิเค ตถาคตังเทวมนุสสะ ปูชิตังพุทธพุทธังนมัสสามะ สุวัตถิโหนตุ ยานีทังภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายา ภุมมานิวายานิวะ อันตลิเขตถาคตัง เทวมนุสส ปูชิตัง ธัมมัง มานัสสามมะสุวัตถิโหนตุ ยานีทางภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนะ มัสสามะสุวัตถิโหนตุบทที่สิบเอ็ด สัพพะโรคะวิ วินิมุตโตสัพพะสันตาปวัชชิโต สัพพะเวระมะติกันโตนิพุโตจะ ตุวังภวะสพเพติโยวิวัชชันตุสัพพมังคโร วินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนิธนสีเลสะ นิจจังวูธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง